SasahzSurprise
ต้นกระเทียมเถาก็จะขึ้นอย่างเงี้ย ค่ะ อันนี้เป็นเม็ด กระเทียมเถา ลักษณะเมล็ดกระเทียมเถาค่ะ อันนี้จะเป็นทรายละเอียดค่ะ และอันนี้จะเป็นดิน เอาสองอย่างค่ะผสมกัน รดน้ำค่ะ เมล็ดกระเทียมเถา เราจะวางแนวนอน กลบทับหน้าเมล็ดค่ะ ด้วยส่วนผสมเดิม รดน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ งอกแล้วค่ะ กระเทียมเถา งอกเยอะเลย วันนี้วันที่ยี่สิบหกค่ะ วันที่สองหลังจากวันแรกที่เราถ่ายไป ต้นก็จะโตขึ้น ใบเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้จะโดนแมลงกินยอดไปเนี่ย กัดยอดไปเลย เช้ามาวันรุ่งขึ้น กัดยอดไปเลยค่ะ นี่ค่ะกระเทียมเถา ขึ้นเต็มเลย อันนี้วันนี้เพาะนะ อันนี้มันไม่ได้โดนแดด เอาไว้ที่ร่มค่ะไม่ได้โดนแดด เริ่มขึ้นใบแท้แล้วไม่เป็นไร เนี่ยอันนี้ก็ใบแท้ขึ้นแล้วค่ะเนี่ย อันนี้ใบแท้ขึ้นแล้ว อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยว ใบแท้เขาขึ้นค่ะ ตรงนี้ไม่เป็นไร อันนี้มันใบเลี้ยงเขา อันนี้วันที่เพาะค่ะ หกเดือนห้า มันก็จะเพาะก่อนต้นนี้
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ